วันนี้ผมเลยเอาค่าน้ำมันที่ช่องวันจ่ายให้ผมมา เรามาเล่นเกมตอบคำถามกันดีกว่า เขาให้ผมมาห้าพันผมให้คุณหมดเลยห้าพันโอเคไหม คำถามแรก เกมง่ายๆเลยครับเกมง่ายๆถามคำถามไปปั๊บยกมือตอบถูกได้เงินตอบผิดจ่ายผมสี่พัน ง่ายๆง่ายๆทุกวันนี้เศรษฐกิจอาจจะเราอยู่ยากใช่ไหมฮะ ถ้าเราจะมัวแต่รับอย่างเดียวเนี่ยมันลำบากแล้วเอ๊ะโตโน่จะอยู่ยังไงล่ะใช่ไหมในเมื่อโตโน่ไก่จ๋าไม่พอเหมือนกัน เอามือไว้ที่ติ่งหูข้างขวานะฮะผมนับหนึ่งสองสามชูนะฮะ พันบาทหนึ่งสองสาม น้องชายที่หัวทอง คำถามคือ กันกำลังจะเล่นละครเรื่องอะไรอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเรื่องอะไร ช่องไหน เวลากี่โมง ไม่น้องน้องหัวทอง ส่งไม้ของผมให้น้องได้บ
ตอบผิด่สี่พันนะคืนเขานะสี่พันอ่ะ
การเล่นละครเรื่องอะไรช่องไหนเวลากี่โมง
ตอบผิดอ่ะ
อ่ามนต์รักแม่กลองครับ
ถูก
ถูก
อ่าช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
ถูก
เวลาหนึ่งทุ่มครับ
เฮ้ย
หนึ่งพันบาทแรกไปแล้ว